โดนัลด์ ทรัมป์ประกาศชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐปี 2024 อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์คาดว่าจะประกาศยืนยันลงสมัครเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในนามพรรครีพับลิกันที่จะมีขึ้นในปี 2024 ในวันนี้ แต่หลังจากผลการเลือกตั้งกลางเทอมที่พรรครีพับลิกันไม่สามารถคว้าชัยชนะได้อย่างถล่มทลายเหนือเดโมแครตทำให้คนใกล้ชิดหลายคนขอร้องให้ทรัมป์เลื่อนกำหนดการดังกล่าวไปก่อน นอกจากผลเลือกตั้งที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวังแล้ว ทรัมป์ยังเผชิญกับคู่แข่งสำคัญ อย่างนายรอน เดอซานติส ผู้ว่าการรัฐฟลอริดา ที่กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกัน โดยการสำรวจความคิดเห็นที่จัดทำโดยยูกอฟบริษัทวิจัยการตลาดพบว่าประชาชนอยากให้เดอซานติสเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2024 มากกว่าทรัมป์สำหรับโพลดังกล่าว ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันศุกร์พบว่าผู้ที่เลือกพรรครีพับลิกันและฝ่ายอิสระมีแนวโน้มจะเลือกรีพับลิกันถึง 42% ระบุว่าอยากให้นายเดอซานติสเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งหน้า ขณะที่อีก 35% ยังคงเลือกอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ล่าสุด อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะลงชิงชัยศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2024 เพื่อให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง และจะต่อสู้อย่างที่ไม่เคยสู้มาก่อน